สวัสดีเจ้า มาปะกั๋นแหมแล้วกับรายก๋านวิถีบ้านๆ สไตล์หนุงหนิง วันนี้หนิงจะปาทุกคนไปแก๋งเห็ดโคน ไปติดต๋ามกั๋นเลยนะเจ้า มาผ่อผักของเฮาทีละอย่างเลยเจ้า มีบวบ บวบนี่เป๋นบวบหอมนะเจ้า มียอดฟักแก้ว ยอดงามๆ เลย และนี่ก็ก้มก่อเจ้า ใส่ก้มก่อหื้อหน้อย แก๋งเห็ด แก๋งยอดมะฟักมะบวบนี่เนาะ ใส่ก้มก่อมันตึงเปิงนะเจ้า เห็ดโคนของเฮาเจ้า ล้างเรียบร้อยละ ครั้งแรกของปี๋ เห็ดจี่งามๆ แก๋งกิ๋นเหมาะๆ แก๋งฮ้อนๆ นะเจ้า เฮาต๋ำพริกหอมกระเทียมก่อนนะเจ้า โขลกหื้อละเอียดเลยเนาะ เฮาคดพริกคดป๋าฮ้านะเจ้า ใส่กระทะเนาะ ตั้งน้ำก่อน แล้วก็จะไคร้ใส่ไปตวย รอน้ำเดือดก่อนเจ้า กำนี้เดี๋ยวเฮาจะใส่ผักใส่เห็ดลงไปเจ้า น้ำแก๋งเดือดแล้ว กำนี้ก็ใส่เห็ดลงไปเลยเจ้า เหมาะ เห็ดใหม่ๆ สดๆ ลงดอยมา น้ำแก๋งถ้าจะหวานปานใด กำนี้ก็ปิดฝาสักกำนึ่งเจ้า น้ำแก๋งเดือดดีขนาด ได้เวลาใส่ผักแล้วเจ้า ใส่บวบไปก่อนเนาะ แล้วก็ใส่ผักยอดมะฟักตวย แต่ก้มก่อเดี๋ยวเฮาจะเอาไว้ใส่ทีหลังแหมกำนึ่ง โอ้ เหมาะ แลงนี่บอกเลยว่าเหมาะขนาด อยากกิ๋นข้าวแล้วนะเจ้า ขั้นตอนสุดท้ายแล้วเจ้า ใส่ก้มก่อละ นี่ เดี๋ยวเฮาจะปดละเนาะ เดี๋ยวเฮามากิ๋นแก๋งเห็ดโคน ใส่ผัก ใส่บวบตวยกั๋นนะเจ้า แก๋งแล้วละเจ้า นี่ ตักใส่ถ้วยเรียบร้อย อุปกรณ์พร้อม เดี๋ยวมาจิ้มแก๋งตวยกั๋นเจ้า จิ้มน้ำก่อน ลำขนาด มาจิ้มแก๋งตวยกั๋นนะเจ้า เดี๋ยวรอพร้อมหน้าพร้อมต๋ากั๋นก้ำก่อน เดี๋ยวมาละ เดี๋ยวมาพร้อมหน้าพร้อมต๋าแล้วก็จะกิ๋นข้าวกั๋นละเจ้า อันนี้มากิ๋นหื้อผ่อก่อนเนาะ หอม มีกลิ่นหอมของเห็ดโคนนะเจ้า แล้วก็เหนียวนุ่ม ละมุนขนาด มากิ๋นแก๋งเห็ดโคนตวยกั๋นนะเจ้า ฝากติดต๋ามรายก๋านวิถีบ้านๆ สไตล์หนุงหนิงตวยนะเจ้า สำหรับวันนี้ สวัสดีเจ้า